สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ และเราก็อยู่กันในเกม Aurora เซเว่น นั่นเองนะครับผมนะผจญภัยในโลกนิทานนะครับ วันนี้เราจะมีอะไรมาให้ดูนั้นแน่ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วในหน้าจอนะครับ แต่ก่อนอื่นจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ เอาละครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับตัวละครใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเธอคืออาผู้พิทักษ์แห่งเมืองออสนะครับ หรือเรียกชื่อเธอสั้นๆ คือว่าแอ็กซี่นั่นเองนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าผู้หญิงกล้ามโตคนนี้เป็นยังไง
誰だ？私の斧を隠したのは誰だ？笛吹き男、またお前か。
โอ้ล่ำไปทุกส่วนนะฮะล่ำทุกส่วนเลยจริงๆนะครับผมมาเข้าไปดูกันลึกๆดีกว่า ดูสภาพเธอนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะฮะไอ้คำประกาศนี่มันเขกขะจริงเอ่อไม่เป็นไรแล้วกันนะ โอเค เราก็จะเห็นนะครับแอ็กซี่เป็นผู้หญิงที่แบบโอ้โหกล้ามเป็นมัดๆนะฮะหน้าอกสะบึมกล้ามท้องเป็นซิกแพคนะครับผมมีลวดลายตามตัวนะครับ เธอซึ่งเป็นผู้พิทักษ์แห่งออสนะครับนะก็จะเป็นเผ่าไหนไม่ได้นะครับแอ็กซี่ก็จะอยู่ในเผ่าออสนะครับผม ในส่วนนี้นะครับเราก็มาดูเกี่ยวกับค่าพลังพื้นฐานของเธอนะครับผมวันนี้จะเน้นไปทางพลังระเบิดพลังแล้วก็พลังกายนะครับนะแล้วก็การป้องกันที่สูงนะครับผมสมเป็นผู้พิทักษ์นะครับผมนะถือว่าสุดยอดนะครับ ยังไงก็ใครที่ชอบตัวแบบเน้นเท่ๆ ใหญ่ๆ ถึกๆนะครับนี่นะครับแอ็กซี่เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เรามาดู skill กับเธอกันบ้างดีกว่านะครับ ก็จะมี skill แรกนะครับ บุกพิโรธนะครับ จะทำการใช้ขวานทุบพื้นนะครับ เป็นคลื่นออกไปนะครับผมไปด้านหน้านะครับ ปึ้ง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 ออกไปนะฮะจะให้ซัดกระเด็นศัตรูกระเด็นถอยไปข้างหลังได้นะครับผมท่าที่สองนะครับจะเป็นขวานคู่สับศัตรูนะครับ ก็จะใช้แผ่นดินไหวนะครับ ใช้แรงสั่นสะเทือนนะครับทำให้ศัตรูลอยนะครับ และใช้ขวานฟันชึบๆนะครับผมให้กระเด็นออกไปเหมือนกันนะครับผมนะสุดท้ายกับท่าที่สามนะครับในจะทำการควงขวานนะครับ เพื่อสร้างมีดออกมาเป็นคลื่นน้ำนะครับ ความเร็วสูงนะฮะสามเล่มเพื่อโจมตีใส่ศัตรูนั่นเองนะแล้วก็ท่าไม้ตายของเธอคือความโกรธของเทพธิดานะครับอ๋อเธอเป็นลูกครึ่งมั้งนะฮะน่าจะเป็นเผ่าออสกับเทพธิดาหรือเปล่านะฮะจะปล่อยพลังเทพธิดานะครับ เรียกกระแสน้ำนะครับ โจมตีศัตรูและใช้ขวานยักษ์ปิดชีพนั่นเองนะ skill ของเธอจะโหดขนาดไหนเดี๋ยวเราค่อยไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาต up level สักกันน้อยหนึ่งนะครับผม นะ เพื่อที่จะได้เห็นว่ามิตรภาพของเธอมีอะไรบ้างนะครับ ไม่หน่อยแล้วฮะเอาเต็มเลยแล้วกันนะครับผม มา เบลเธอแปดเอ็ดนะ โอเค ขออนุญาตอัพดาวไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้อัพ skill ได้นะครับ เดี๋ยวจะไปแนะนำตรง skill แล้วกันนะครับ นะ ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ หุ่นหนามากนะครับผมอย่างกับ Roblox นะฮะ อันนี้เราจะขออนุญาตอัพไปถึงดาวส้มเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ดู skill ถึงดาวส้มนะครับ เราจะไปดูพร้อมๆกันเลยนะ อันนี้ไม่จำเป็นละ เอาละครับ เรามาดูนะครับผม โอ้โห อันแรกก็โหดแล้วนะครับ เพิ่มทะลวงของเผ่าออสนะครับ โอ้โห สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ใช่สิบนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทะลวงก็คือเหมือนเจาะเกราะนะครับ นะครับผม โอ้โห โหดมากนะครับผม อ่า แล้วก็ ใช้ใช้ท่าขวานคู่ขับขัดไอสับศัตรูขับศัตรูจะไปขับเขาทำไมนะฮะ จะเพิ่ม damage critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง แปด วินะครับผม อ่า แล้วเมื่อปลดล็อกสีทองนะครับ ระดับ สาม ดาวนะครับ จะสามารถนะครับใช้ท่าบุกพิโรธนะครับ เพิ่มอัตราคีอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เน้นคีเลยนะครับ ตัวนี้สาย critical เลยนะครับผม เมื่อเราทะลุไปได้ถึงสีแดงนะครับ การโจมตีธรรมดาจะเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกทับหก ครั้งนะครับ โอ้โห ต่อเนื่อง แปด วิ ตีธรรมดายังเพิ่ม damage ปาโท นะครับผม โอ้โห ท่าสุดท้ายนะครับ จะฟื้นฟูพลังงาน ห้าสิบ นะครับ หลังจากใช้ท่านะครับ อ่า Rainstorm น่าจะเป็น ความโกรธหรือเปล่านะฮะ Rainstorm combo น่าใช้ไม้ตายนะครับ ได้ฟื้นฟูพลังงานคืนกลับมานะครับผม โอ้โห ต้องบอกว่าจริงๆแค่สูตรแดงนี่ก็โหดแล้วนะครับ แค่ตีธรรมดาก็เพิ่มคี เพิ่มคีนะครับ แล้วก็ใช้ skill เพิ่มคีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตีธรรมดาจะเพิ่ม damage นะครับ โอ้โห สุดยอดแล้วนะฮะ สำหรับเธอคนนี้นะครับ สมแล้วที่เป็นเทพผู้พิทักษ์แห่งออสนะครับผม มาเรามาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของมิตรภาพของเธอนะครับ ผมว่าเน้นคีแน่เลยนะครับ อันแรกก็คีหลบ damage แล้วนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับเบลนะครับผม เบลธรรมดานะครับ อ่าในส่วนของพินอคคิโอนะครับ จะเพิ่มโจมตีให้นะครับผม เจ้าหุ่นกระป๋องนะครับ ก็จะเพิ่มเกราะให้นะครับ นะหุ่นกระป๋องแห่งความมืดนะครับ โอ้เริ่มมีบทบาทแล้วนะครับ ปกติหุ่นกระป๋องแห่งความมืดกับสิงโตแห่งความมืด จะไม่ค่อยมีอ่ามาเสริมสร้างเทคไอ้นี่ให้นะครับ เสริมสร้างมิตรภาพให้นะครับ โอ้ก็จะไปเพิ่มในส่วนของอัตรา critical นะครับ เฮ้ยมันจะคีเยอะเกินไปแล้วนะฮะ โอเคครับ เรามาสุดท้ายที่อลิสเพิ่ม damage critical นั่นเองนะฮะ ความสำคัญอยู่ที่อลิสเลยนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่โหดมากนะครับผมนะ อ่า เครื่องประดับหลังทุกท่านก็มีแล้วแฟชั่นไม่ต้องใส่แล้วนะครับผม อาวุธเทพตอนนี้จะยังไม่มีสำหรับแอ็กซี่นะครับ จะยังไม่มานะ ในส่วนของพันธะนะครับผม โอ้สี่ราชาผู้ยิ่งใหญ่แห่งออสนะครับ นะก็จะมีแอ็กซี่เคราน้ำเงินทรัมป์แล้วก็ลูกเป็ดขี้เหร่นะครับ นะจะเพิ่มโจมตีเกราะแล้วก็ค่า เอช พี เยอะมากๆนะครับผม ในส่วนต่อมานะครับก็คือเทพธิดากับคนตัดไม้นะฮะ เจ้าหุ่นกระป๋องไม่เป็นคนตัดไม้เหรอ อ๋อแอ็กซี่นี่น่าจะเป็นเทพธิดาหรือเปล่านะครับ เพราะเธอโผล่มาจากน้ำนะ ใครที่เล่นในด่านเก้าแล้วจะเห็นว่าแอ็กซี่จะโผล่ขึ้นมาจากน้ำนะครับผม นะ จะได้เกราะนะครับ แล้วก็ค่า เอช พี นะครับ เยอะมากพอสมควรเลยนะครับผม เรามาเปิดกันเลย สุดท้ายนะครับ เราจะเป็นความเชี่ยวชาญด้านการต่อสู้นะฮะ เฮ้ย โอ้โห เท่ว่ะ จะมีทั้งเขาน้ำเงินแห่งความมืด แล้วก็แฮนเซลแห่งความมืดนะครับ โอ้โห ตอนนี้ น่าจะเป็นระดับสูงขึ้นไปอีกจาก เอส อาร์ หรือเปล่า SSR หรือเปล่านะ จะเป็น ยู อาร์ หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับผม แต่ก็บอกได้เลยว่าผมมองแล้วว่าน่าจะโหดมากนะครับ เขาน้ำเงินแห่งความมืดเท่อะ แล้วดูแฮนเซลแห่งความมืดดิ โอ้โห มีควันด้วยอย่างเท่นะครับผม อย่างเท่นะครับผม บอกเลยว่าสุดยอดจริงคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ โอเคครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของจบไปสำหรับพันธะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู อ่า แล้วก็นี่ก็เป็นไอเทมใหม่นะครับสำหรับนางฟ้านะ ใครที่ต้องการเปิดนางฟ้านะครับ แนะนำให้มีเลเวล ห้าสิบห้า นะครับ นางฟ้าต้องเลเวล ห้าสิบห้า นะ นะครับผม อ่า เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับผม ก็จะโผล่ เธอก็จะโผล่มา ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ใน อ่า กิจกรรม ไอ้ ใน ในคลิปวิดีโอของเรานะครับ นะ ในหัวข้อนางฟ้านั่นเองนะครับผม นี่มาแล้ว นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอัพนะครับ ไม่เป็นไร เรายังไม่อัพ เราเอาแค่มาโชว์เฉย นะครับ อยากให้เธอเดินไปด้วยกันนะครับผม อ่า เราก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า skill ของ Axey แต่ละ skill นั้นโหดแค่ไหนนะครับผมนะ ก็จะมี skill ที่เป็นอ่า
誰だ。
สำหรับ
私の斧を隠したのは誰だ。
ก็จะมีตัว
笛吹き男、
อ่าขวานคู่ใช่ไหมครับ
またお前か。
น่าจะเป็น อ่า บุพพิโรธ อ่า บุพพิโรธนะครับ จะเพิ่ม อัตราคีนะครับผม เพิ่มอัตราคีนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าขวานคู่นะครับ ขวานคู่ก็จะเพิ่ม critical นะครับ เพิ่มคีนะ เดี๋ยวเราไปดูแต่ส่วนสุดท้ายน่าจะเป็นท่าไม้ตายนะครับ เพิ่มพลังงานกลับมาอีกห้าสิบนะ ผมว่าน่าพลังแห่งแสงหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม Rainstorm Combo อ๋อ น่าจะเป็นสายน้ำต่อเนื่องนะฮะ โอเค สายน้ำต่อเนื่องจะฟื้นฟูพลังงาน ให้ห้าสิบเลยนะ โอ้โห เหมือนใช้ skill ได้เรื่อยๆหรือเปล่านะ ไปดูกัน แต่จริงๆแค่ตีเฉยเธอก็ อ่า เรียกว่า มา ไหนๆด่านใหม่ก็เปิดแล้วนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะ มา เรามาดูกับเจอกับเจ้า Commander เลยนะครับ โอเค ผมขออนุญาตเอา Axey ลงตัวเดียวนะครับ จะได้เห็นนะครับว่าเธอมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้ารวมร่วมกันอีกทีหนึ่ง เพราะว่าจะได้เห็นแยกออกมาอีกนะครับว่า แอกซี่สามารถ buff ให้ฝ่ายพวกเดียวกันได้ยังไงนะครับผม นี่ครับเบื้องต้นก็จะเพิ่มการเจาะนะฮะ แต่เมื่อเราใช้ skill นะครับผมในส่วนของ skill บุกพิโรธนะครับ จะเพิ่มอัตราคีหรือเปล่านะปึ๊บ นี่นะฮะ จะเพิ่มอัตรา critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สังเกตนะฮะ ก็จะทำการใช้ขวานสับไปเป็นคลื่นข้างหน้านะฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะครับผมก็จะจะกำจัดจำกัดอะไร นะครับ ค่าตีธรรมดาจะเป็นยังไง โอ้โห นี่แค่คลิกตีธรรมดานะครับ เมื่อกี้วิ่งตีนะ อ๋อ ก็จะตีแล้วก็หมุนตัวนะครับ จะคล้ายๆโดโรธีนะครับ นี่นะตีธรรมดาเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่นะโหดมากนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูท่าสองนะครับ ค้อนคู่พิฆาต ขวานคู่พิฆาตนะครับ จะเพิ่มอะไรขึ้นมาไหม นี่นะครับ จะเพิ่ม damage critical นะครับ นะ จะเพิ่ม damage critical เลยนะฮะ นี่นะ โอ้โห วิ่งก็ตีก็โหดแล้วนะครับผม อ่า นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูท่าที่สาม โอ้ เจอบอสแล้วนะครับ ไม่ได้เจอไม้ตายแน่เลยนะฮะ
ターゲット発見。
เดี๋ยวเรามาดูสายน้ำต่อเนื่องของเรานะครับ
排除スタート。
ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ผู้บัญชาการหุ่นยนต์ฮะ สายน้ำต่อเนื่อง อ่า นี่ครับ เป็นไงฮะ เพิ่มดูดิ พลังงานกลับมาเกือบเต็มนะฮะ นี่นะฮะ สายน้ำต่อเนื่อง อ้าว โดนสตันก่อน จบเลย อ่า ไม่เป็นไรครับ เรามาดูไม้ตายกันแล้วกันนะครับ ความโกรธของทางเทพธิดานะครับ อุ้ย เป็นคลื่นนะครับ อ้าว เห็นไม่ชัดนะครับ พอดีตัวเธอใหญ่มาก บังมิดเลย หรือติดมุมนะฮะ โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดูในดันต่อไปได้นะครับ
戦いは問題の根本的な解決にはならないが、
ก็คือขวานเงินขวานทองนั่นเองนะโอ้
お前を始末することならできる。
มาจากไอ้นี่หรือเปล่า เป็นเทพธิดาที่งมไอ้นั่นหรือเปล่านะฮะ งมอ่าอะไรนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากับตัวอื่นเราจะเพิ่มอะไรบ้างนะครับผมอย่างทรัมป์แล้วก็กัปตันฮุกในเผ่าเดียวกัน
俺に付き合っ
ก็จะในส่วนของอ่าขวานเงินขวานทองนี่มันน่าจะเป็นไอ้นิทานที่ ที่อ่าช่างตัดฟืน นะครับที่ทำไม้หล่นไปไอ้ขวานหล่นไปในน้ำนะเธอคือเทพธิดานั่นเองนะ อ่าเรามาดูท่าที่สามกันต่อนะครับสำหรับดาบสับต่อเนื่อง นี่นะ แต่ท่าที่สองมันยกลอยไงยกลอยไหม อ๋อมันกระโดดนะครับเปลี่ยนเป็นเป็นการกระโดดลงไปทุบนะฮะ เดี๋ยวนะฮะอันนี้ฟื้นฟูพลังงานได้มาจากตัวอื่นนะฮะ เราให้อะไรเขาบ้างนะครับเราให้ อ่าการเจาะนะครับการเจาะนะ อู้ combo นี้ใช้ได้เลยนะเนี่ย เนี่ย combo นี้สามตัวนี้ถือว่า option skill เยอะมากนะมีฟื้นฟูพลังงานด้วยนะครับ นี่นะยิ่งใช้ท่านี้ก็ยิ่งฟื้นฟูนะครับผม อ้าวเฮ้ยทำไมไม่ขึ้น ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ เงี้ยวโดนหลอกนี่นะฮะ นี่นะครับก็คือเห็นไหมฮะเขาจะโผล่มาจากน้ำนะครับก็คือแอ็กซี่นั่นเองนะครับเทพธิดาแห่งทะเลสาบนะ ครับผม
耳を澄ましてごらん。
อ่าแล้วก็จะมีเจ้าทรัมป์มาช่วยอีกนะฮะ ทรัมป์นี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่โหดใช้ได้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่พรรณนามือเราหรอกนะเราโหดขนาดนี้ โหดขนาดนี้ มีเป่าเพลงให้ฟังด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราดูท่าไม้ตายอีกครั้งแล้วกันนะครับผม มา ตายก่อนนะฮะเป็นคลื่นน้ำเห็นไหมฮะสังเกตนะฮะ แล้วก็เป็นขวานสับลงมานะครับโอ้โหจะคล้ายๆกับ อ่า จะคล้ายๆกับ
戦いは問題の根本的な解決にはならないが、
กินดานะครับผม นะ ที่มีอะไรเสียบลงมาทีหลังนะครับผม
お前を始末することならできる。
ก็ก็ถือว่าโหดนะครับตัวนี้สำหรับ Axey นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปในกิลด์ดีกว่า เผื่อจะโหดกว่าได้กว่ามากกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันเล่น auto รอบหนึ่งให้ทุกๆท่านดูความเคลื่อนไหวของมันละกันนะครับว่า ในส่วนความเคลื่อนไหวของตัวตัวตัวละครเนี่ยมันจะพิ้วขนาดไหนนะฮะ ขอเปลี่ยนเป็นแอ็กซี่นะครับ
最近。
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความพลิ้วไหวของเธอนั้น และความรวดเร็วในการโจมตีนั้นจะขนาดไหนนะครับผมมาดูกัน นะฮะ จริงๆผมว่าเป็นตัวที่ตีก็เร็วนะครับโดโรธีนี่เหนื่อยแน่นะฮะเจอแอ็กซี่นะครับผม ดูดิดูความเร็วในการโจมตีนะฮะ แล้ว skill ต่อเนื่องค่อนข้างดีนะครับผม ตายแล้วเวรกรรม บอสยังตายไวนะฮะ บอส เนื่องจากบอสตรงนี้มันเลเวลไม่สูงนะครับ ก็เลยโจมตีเก็บได้ง่าย ก็ถือว่าตีเป็นตัวที่ละครตัวละครที่ตีได้ต่อเนื่องและเร็วนะครับผมนะสำหรับคนที่เล่น auto อะไรเงี้ยนะ แต่เสียดายถ้าเธอมีดูดเลือดนะ ผมว่าโหดมากเลย แต่แค่นี้ก็โหดไม่รู้จะโหดยังไงแล้วนะ เพราะว่าเน้นหนึ่งนะครับ critical นะครับ เธอจะสูงมากนะครับนะใครที่ชอบตัวนี้นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับผมเดี๋ยวคาดว่าน่าจะมาเร็วๆนี้นะ มีให้แลกกันด้วยฮะก็กระซิบบอกแล้วใครที่ดูคลิปนี้จะทราบก่อนนะครับ ก็จะมีเป็นให้แลกนะครับ เหมือนพวกทรัมป์พวกแฮนเซลนะครับอ่า ยังไงก็วันนี้ถ้าให้สรุปก็คือถือว่าเป็นตัวใหม่ของเผ่าออสที่เอาไว้ต้านทานกับเผ่าเทพธิดาได้ค่อนข้างดีนะครับผมนะหลังจากมีทรัมป์มีฮุกแล้วนะครับผม นะก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมสำหรับแอ็กซี่นะครับ จะกลายเป็นว่ามันจะมาสามารถลบล้างเผ่าเทพธิดาได้หรือเปล่านะฮะ ซึ่งเผ่าเทพธิดาก็ยืนหนึ่งมานานแล้วนะครับผม นะยังไงใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามไว้นะกดกระดิ่งไว้นะครับผม ในส่วนอ่าแล้วก็ยังมีช่องทางอื่นๆที่ติดต่อติดตามของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook นะครับอ่า Instagram นะครับ Tiktok นะครับ แอด ไลน์ นะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube ของเรานะครับผมนะก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงสามารถบอกกันได้นะครับหรืออยากรู้อะไรให้มากละเอียดมากกว่านี้ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะครับและเช่นเคยนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับ Aurora เซเว่น ผจญภัยในโลกนิทานนั่นเองนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย